เลขอยู่นานหรือยังครับแนวทางปู่เลขของปู่
โอ้ให้เลขให้นานแล้วให้ตั้งแต่พ.ศ. 20
20โอ้
ให้ตั้งแต่พ.ศ. 20ให้จนเจ้ามือล้มมาอะไรแต่ก่อนมันไม่มี YouTube ไม่มีอะไรอย่างนี้นะ แต่ก่อนอาจารย์เนี่ยเขาจะเอาไปลงเลขตรงนี้เอาไปลงพระเณร พระ เขาปล่อยเลข เขาก็จะมาเอาไปลง แต่ก่อนจะเข้าทรงลงเจ้านะ
แต่ทุกวันนี้อาจารย์ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเอาความฝันดีกว่า
เพราะว่า
เพราะว่าไปเข้าทรงองค์เจ้าแล้วเรา มันเชิงไปขู่เขาหรือไปอะไรเขาอย่างนี้ แต่ก่อนมันคนกำลังวังชาดีคนวัยรุ่นก็คะนองเรื่องนี้อยู่ ไปขู่มั่งอะไรมั่ง ก็เหมือนคนเล่นแร่แปรธาตุนะ
จริง
อ้างว่าตัวเองมีวิชาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไปขู่ผีมั่งอะไรมั่งอย่างนี้
วันนี้เลยไม่เอาเดี๋ยวพี่มาบอกเอง
ก็เลยผีมันก็มาบ่นมาว่าต่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ มันก็บอกว่าแก่แล้วหยุดเถอะ เดี๋ยวกรรมมันจะเข้า ก็เลย พยายามทำบุญให้เขาคืนที่เราไปบังคับ ทีนี้มันก็ไปโกหกเขาไว้หลายที่ อย่างสมมตินี่เอามาทำอยู่หมู่เก้าเนี่ย เลขมันได้624ก็เลยมันไปกัน4 คน ว่าเจ้ากล้าซื้อไหมถ้ากล้าซื้อ624ให้ซื้อ 4,000 บาท ต่อหนึ่งคน ถ้าเลขไม่ออก624จะให้เงินคืนแต่ถ้ามันออกมาถูกจะให้ฉันเท่าไหร่ก็เอา แล้วแต่ แต่ฉันขอบ้านให้ศาลเจ้าหลังหนึ่ง พอเลขมันออก624เราไปถามคนซื้อบอกว่าซื้อคนละ10 บาท
ครับก็เลย
ให้ซื้อคนละ 4,000 ซื้อคนละ10 บาทแล้วคุณเชื่อไหมล่ะ ก็ไม่ได้ทำบ้านศาลเจ้าจนทุกวันนี้นะ
ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำเพราะว่า ไอเราก็เห็นเลขมันถูกอย่างนั้นเราก็รีบมาเนาะว่าเอาเราต้องไปหาของซื้อตามบ้านให้เขาก็บอก ซื้ออะไรถูก10 บาทเองโอ้ถ้า10 บาทกูไม่เอาหรอก ก็เขวตั้งแต่นั้นมา เขวไม่ไปลงเจ้าลงทรงลงองค์เลยเราโกหกเขา
อะไรไม่เอาเลยป่ะ
เลขก็เริ่มพลาดแต่ก่อนมันไม่ค่อยพลาดนะ
อาจารย์ขอถ่ายภาพเลขอาจารย์
เข้าเหมือนคราวที่เราทำศาลาตอนนั้นเรามีการบนบานทำศาลานะเข้า 7-8 งวดเลย
เข้า7-8งวดเลย
รวดเดียวเลย
อันนี้ก็น่าจะเข้า7-8งวดเหมือนกันตามดูแล้ว
อันนี้มันเข้ามา2แล้วแต่ทีนี้ผมไม่ได้อธิษฐานทำ
อืม
ไม่ได้อธิษฐานทำบุญอะไรก็เอาตามมีตามเกิดไป แต่ถ้าเกิดได้ไปอธิษฐานทำจริงๆนะเข้า
ครับแต่ก่อนปูเนี่ยไป นวดขาวยาวนะแต่ก่อนนะ
ก็ มัน
เคยเห็นแต่ก่อน
เป็นบางครั้ง
ครับอ๋อ
เป็นบางเวลา
ครับ นะครับทุกคนนะครับติดตามปู่ยอดเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ออกไอตอนที่เราไปหยิบไว้
อืม
<laughs> มันออกงวดหลัง
ค่ะ
มันเป็นกฎกติกาที่ห้ามซื้อ
จ้ะ
อาจารย์จด ครับ ทุกคนนะเลขสวยงามมากครับ ครับ วงกลมเม็ดเดียวนะครับ
วงกลม
ครับ
308 309 91วงกลมที่309นะคะ งวดวันที่ 1เนาะ
วงกลม
1 ตุลา 2567
1 ตุลาคม 67นะครับ
อันนี้ขอกฐินกองหนึ่ง
สาธุค่ะ
แม่สบายทองขอกฐินกองนึงนะครับ
ขอกฐินกองหนึ่งนะคะ
ถ้าใครถูกก็อย่าลืม
ถ้าใครถูกเนาะ
แม่สบายทองขอคนละบาท
ขอคนละบาทนะครับ คืออาจารย์ไม่ค่อยได้ฝันแบบนี้นะครับเคยฝัน
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยฝันอย่างนี้อันนี้หลังจากปล่อยเลขไปแล้วมาฝันเห็นแม่สบายทอง ก็เลยบอกแม่สบายทองถ้าหากว่าผมจะได้มีบุญวาสนาว่าจะทำบุญกฐินได้ขอให้แม่สบายทองจงลงมาอยู่ในฝ่ามือ แกก็ย่นตัวลงมามานั่งในฝ่ามือ
ครับ
ทองเหลืองอารามเลย
อ๋อครับ ทุกคนนะ ตอนนี้อาจารย์ทำบุญกฐินจริงไหมครับตอนนี้ได้
ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำแต่เขาก็มาขอไว้อย่างนั้น
จอง แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะทำ
ยังไม่ได้คิดเพราะว่าเพิ่งจะฝันเมื่อคืนวาน
คือทุนยังไม่มี ถ้า
ก็ยังไม่ได้ติดต่อพระยังไม่มีอะไรจะทำแต่เขามาขอไว้ก่อนแล้วว่าขอกฐินกองนึง ก็เหมือนคราวที่ไป มุกดาหารนะ เขาก็มาขอล่วงหน้าอย่างนี้แต่พอถึงเวลานั้นเราได้ไปจริงๆตอนนั้นได้ทำกฐิน
อืม
รวดเดียว4 กองเลย
เลขเข้าได้ทำเลย
เลขเข้าทำเลย
อันนี้ถ้าเลขเข้าก็ได้ทำเหมือนกัน
อันนี้เลขเข้าขอคนละบาท
คนละบาทพอ
<laughs> พอแม่เพิ่นไม่ให้ขอเยอะเพิ่นมาขอคนละบาทก็ได้แล้วกฐิน
ขอบาทใหญ่ไปยัง
ไม่รู้
ขอบาทพระเต็มบาทนี่ก็ ขอคนละบาทนะครับ FC นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าแม่เขามาขออย่างนี้คิดว่ามันได้แล้ว
ทุกคน ได้แล้วโอ้ยใช่เนาะ
คิดว่าคิดว่าอยู่
เลขอยู่แล้วเนาะ
คิดว่าอยู่
ครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานี่ของอาจารย์ให้ตัวไหนนะครับ
อันนั้นปู่ขาวมาให้จอบอันนึง มาให้จอบอันหนึ่งแต่เลขในจอบมันมี355กับ3อีกตัวหนึ่ง ก็เลยว่าจอบอันหนึ่ง
จอกู7เนาะ
จอบก็7ก็เลยเขียนเป็น37
อ๋อ
37ตรงๆเลย
งวดที่ผ่านมาเนาะ
วันที่ผ่านมาก็37นะคะ
37
แต่ว่างวด94นะเพิ่นบอกว่าให้ไปหยิบลอตเตอรี่เอาไว้ อันนั้นใส่ชุดสีแดงมาก็ไปหยิบไว้จริงๆไง
ครับ
46ใบ แต่เรามันไปผิดกฎกติกามันไม่ออกงวดหยิบไปออกงวดหลัง
อืม
94
308ในเลขกันนะ308เลขกันเหรอคะ
3
ตัวนี้มันมาก่อน
มาก่อน
อ๋อ
มันมาเลขสองงวด มันมาสองครั้งงวดแรกเนี่ยมั่นใจตัวนี้ พองวดที่สองเพิ่นเอาข้าวสารมาให้ คุหนึ่ง เขาก็เลยบอกว่าตั้งแต่งวดแรกว่าให้ดูพี่ดูน้องหน่อยเด้อ
ครับ
อืมดูพี่ดูน้อง
คำว่าพี่ว่าน้องก็คือเลข8กับเลข9มันเป็นพี่
เก้า
89 อ๋อ
น้องกัน
ครับ
แม่นครับ
ก็เลยมามั่นใจตัวนี้มากกว่า
อืม309
อาจารย์เรียบเรียงความฝันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ FC เขาไปตีความฝันเอาเองนะครับฝันว่ายังไงอีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยว
ฝันว่าปู่ครั้งแรกปู่ขาวมา
ปูขาวมา
ว่ามันไม่มีบุญวาสนาอะไรเลยเนาะ ก็บอกว่าปู่ กับ คนกำลังจะให้ช่วยเนี่ย จากอะไรต่างๆตอนนี้ชาวบ้านชาวเมืองกำลังจะเดือดร้อนพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้ พึ่งพาอาศัยคนมีหน้าที่ก็อาศัยไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ปู่นี่แหละช่วย ปู่เขาก็บอกว่า308
อืม
เขาร้อง
ปู่ร้องบอกเลขเลย
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะวันที่17
308
ฟันต่องวดเลยครับ
308ในวันที่ 17หลังจากเลขออกก็ฝัน
อืม
ต่องวดเลย
ฝันต่อ
แต่ก็อย่าลืมดูพี่ดูน้องเด้อ นั้นสั่งไว้
ค่ะ
ก็มาเมื่อคืนวาน เมื่อวานก่อนนี้เลย
วันก่อนเองครับฝันใหม่
ฝันว่าเพิ่นเอาข้าวสารมาอีก มาขอว่าปู่ผมไม่มีเพนเพิร์ดจะใส่ละเด้อ ขอเพนเพิร์ดสักถุงหนึ่ง ปู่เพิ่นก็เอาข้าวสารใส่คุมา ในคุมันมีเลข18กับเลข3อยู่ในก้นคุ
อืม
แต่ไม่เอาเลขนั้น ก็เอาเป็นภาษาเขมรก็ ภาษาเขมรเป็นว่าอันออยกอมีกรุ
อืม
ออยกอมีกรุเนี่ยก็เลยว่ากอตนะ ก็คิดตีเป็น91หรือ309อะไรอย่างนี้เป็นพี่
ครับ
ครับ
เป็นน้องกันก็เลย